ก่อนจะไปถึง 13เนี่ยมันมี 12 ก่อนไง 12 มิถุนายนเนี่ยแพทยสภาเขาก็จะลงมติกันอีกครั้งเพื่อพิจารณานะครับว่าคำสั่งลงโทษ 3 หมอกรณีคุณทักษิณก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับจะเสียงจะถึง2ใน3ไหมเพราะคุณสมศักดิ์ในวีโต้กลับมานะครับเขาก็ให้กำลังใจกันว่าให้ยืนหยัดนะฝั่งหนึ่งก็ให้กำลังใจอีกฝั่งหนึ่งมันก็มีกระแสข่าวว่าฝ่ายการเมืองเนี่ยไปล็อบบี้แพทยสภาบางส่วนด้วยนะว่าไม่ต้องเข้าประชุมอะไรต่างๆ
ครับ และการที่คุณสมศักดิ์ไปเองเนี่ยมันจะไปกดดันนะคนที่เขาเป็นโดยตำแหน่งที่ จริงๆแล้วเนี่ยมีคุณสมศักดิ์เป็นผู้บังคับบัญชาอยู่3ท่านนะ
ครับ
มีปลัดสาธารณสุขอธิบดีกรมการแพทย์ แล้วก็ อธิบดีกรมอนามัย
แต่ว่าก็3เสียงอะทั้งหมดมัน70ใช่ไหม
แต่ถ้ามันชี้ขาดกันแค่1หรือ2เสียงล่ะ
แต่คุณสมศักดิ์ยืนยันว่าจะไป คุณสมศักดิ์ย้ำนะฮะว่าไปแล้วไปตามกฎด้วยเพราะคุณสมศักดิ์เทพสุทินยืนยันในฐานะสภานายกพิเศษเนี่ยเขามีกฎหมายผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมมาตรา 24 ให้สภานายกพิเศษร่วมประชุมได้ เพื่อจะได้ให้ที่ประชุมเข้าใจไงนะครับเราจะได้ไปชี้แจงมีอะไรสงสัยก็ได้ถามมาเราไม่ได้ทำตามความรู้สึก เมื่อถามว่าแล้วหลังจากนี้คุณสมศักดิ์จะทำงานร่วมกับกลุ่มแพทย์ได้ไหมนะครับเหมือนที่อยู่คนละฝั่งนะคุณสมศักดิ์บอกว่าจะอยู่คนละฝั่งได้ยังไงคือตนที่เข้าไปเนี่ยวันที่ 12 นี้เพราะต้องการทำงานร่วมกับแพทยสภาต่างหากถ้ามาบอกว่ายืนอยู่คนละฝั่งคงไม่มาเห็นหน้าเห็นหลังกันแล้วที่จะเข้าไปเพื่อให้เกิดความเข้าใจมากที่สุดต่างหากลองฟังดูครับ
ให้ผู้คนได้เข้าใจว่าเรา ได้ดำเนินการพิจารณาที่ ส่งเรื่องกลับไปตามมาตรา 25 ของกฎหมายนั้นน่ะมีเหตุมีผลอะไรยังไงถ้ายังสงสัยเพราะบางคน บางท่านที่เป็นกรรมการอาจจะไม่ได้ข้อเท็จจริงทั้งหมดเราก็ยินดีนะครับเพราะว่า เราไม่ได้ ทำโดย ความรู้สึกแต่ว่ามันเป็นไปตาม อักษรหรือข้อมูลที่มีอยู่ที่ผมเข้าไปเนี่ย ก็เป็นประเด็นที่ว่าผม ต้องทำงานร่วมกับแพทยสภา ผมถึงเข้าไปแต่ว่าถ้ายืนคนละฝั่งแล้วก็ไม่เห็นหน้าเห็นหลังกันแล้วนะครับผมต้องทำงานร่วมผมไปพูดไปคุยผมไม่ได้ทะเลาะกับเขาแต่ว่ามันเป็นตาม เนื้อหาสาระเป็นข้อมูลที่จะต้อง ไปพูดไปคุยกันให้เกิดความเข้าใจที่สุด
นี่ฮะก็คือไปเพื่อทำความเข้าใจชี้แจงเหตุผลในการวีโต้กลับไปของผลแพทยสภารอบที่ผ่านมาขณะเดียวกันวันนี้ก็มีหนึ่งความเห็นออกมาจากกรรมการแพทยสภาจาก ศาสตราจารย์นายแพทย์อมรลีลารัศมีนะครับท่านก็พูดถึงประเด็นที่คุณสมศักดิ์จะเข้าในวันที่ 12 มิถุนายนนี้ คุณหมออมรเนี่ยมองว่าส่วนตัวเนี่ยถ้าถามเรื่องนี้คุณสมศักดิ์ท่านก็มีสิทธิ์เข้าประชุมได้นะ ท่านมีสิทธิ์อยู่แล้วครับในส่วนของการโหวตเพื่อลงมติเนี่ยสุดท้ายเขาก็จะนับเฉพาะกรรมการที่มาจากการเลือกตั้งแล้วก็มาจากโดยตำแหน่งทั้งหมด70คนคือคุณสมศักดิ์เข้าไปได้แต่ว่าก็ไม่ได้มีสิทธิ์ลงสิทธิ์โหวตอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอาจจะต้องไปดูว่าคุณสมศักดิ์เข้าไปเนี่ยอยู่ได้ขั้นไหนบ้างอาจจะไปชี้แจงแค่ช่วงแรกไหมว่าทำไมถึงวีโต้แล้วจะอยู่ถึงตอนไหน
อืม
ตอนที่เขาโหวตกันน่ะคุณสมศักดิ์ยังอยู่ไหมหรือจะให้คุณสมศักดิ์ออกจากห้องประชุมไปก่อน ส่วนการเข้าร่วมประชุมของคุณสมศักดิ์นั้นอาจจะทำให้กรรมการไม่กล้าแสดงความเห็นไม่กล้าอภิปรายเกี่ยวกับเรื่องการยืนยันมติเดิมหรือไม่นะครับส่วนตัวเนี่ยในมุมมองของคุณหมออมรบอกตัวเองไม่ได้กดดันเลยนะ
ครับ
แม้ว่าคุณสมศักดิ์จะเข้ามาเพราะตนก็พูดเหมือนเดิมอย่างที่เคยอธิบายมาตลอดแล้วก็พูดไปตามความจริงตามเอกสารไม่มีการกดดัน
วันนี้หมออมรท้วงติงการวีโต้คุณสมศักดิ์เนี่ยนะ
อืม
บอกว่าไอ้ที่แพทยสภาชงเรื่องไปเนี่ยกับที่คุณสมศักดิ์วีโต้มาเนี่ยมันคนละประเด็นกันเลย
อืม
อย่างประเด็นหมอที่ ราชทัณฑ์เนี่ยนะครับที่บอกว่าแพทยสภาไม่ดูเรื่องกฎเกณฑ์ราชทัณฑ์เลยเนี่ย ทางหมออมรก็บอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนั้นมันเกี่ยวกับเรื่องการเขียนใบส่งตัวตั้งแต่กลางวัน
อืม
นะทั้งที่ส่งตัวตอนกลางคืนเหมือนเตรียมล่วงหน้าคือท่านก็พยายามอธิบายว่ามันไม่วีโต้คนละเรื่องหรือเปล่า
ครับ
ยังไงเดี๋ยวติดตามกันร้อนจริงๆนะครับสัปดาห์นี้